เสียงหยังหลักเติมเสียงไอ้แต่กันแล้ว เฮ้ย เสียงหยังหลักเติม
อืมฉันอยากขึ้น แต่ผ่านเลยนะ
มันไม่ มันไม่ตอนนั้นจ้ะนี่ตอน พญาสาวิอันนภาพมันจากตอนไหน
สอง เหลืออีกสามเหลือเหลืออีกสอง รู้สึกก่อนเฮ้ย
เนี่ยมันยังหลักเติม
เออไม่หยังละกึม
อ๋อ
คือดังปัวโลด
ได้รถแล้วใส่ถูกจบรถแล้ว อืม
อ๋ออ๋อ
คือดังปัวโลด
ใส่ตัวตื่นได้ พ่อใหญ่สาว่ามันหอดกับตัวหัน เออพอแล้วตัวหัน
เออ พอละตัวหัน
กดอ้อมเด้อกดอ้อมกดอ้อมกดอ้อมไปทางข้างมันเอาไหนี่ขึ้นมาก่อน
คนอ้อมเด้อคนอ้อม อ้อมไปทางข้างมันเอาไหนี่ขึ้นมาก่อน โอ้ คือพ่อไว้แถวะเอ้ย
หลุมมันยาวไปทางไหนเจือดไปทางคุณพอโอ้มาทางพี่พอ อ๋ออย่างนั้นผมก็พอคนอยู่บนมือ
หลุมมันยาวไปทางไหนเกิด โอ้มาทางผีวะตี
ค่อยๆเด้อมาดิค่อยๆเด้อเอาไหนี่ขึ้นมาก่อนกดอ้อมออกไปทางข้างคุณ
ค่อยๆเด้อบัดนี้ค่อยๆเด้อเอาไหนี่ขึ้นมาก่อนโอนอ้อมไปทางข้างพุ่น
โอ้ไปเอาอะไรมากเลย ค่าตั้งกล้อง
อืมขาหน่อยบ่
เนี่ยโทรบอกเจ๊เปียวมาให้กันนะ จะโทรมาบอก
อืม
อยู่สี่แยกพอดีพอดีไม่ใส่
มามาเชิญเชิญเชิญบ่าวจืดมากครับพี่น้อง สวัสดีครับ บ่าวจืดกับผู้ใดหนอมากับใครหนอ
เจ๊
ดูซิมากับใคร
เจ๊มาขาตั้งกล้องน้อยที่เป็นไอ้กลมๆอ่ะตั้งโต๊ะอ่ะ
สวัสดีครับผม
มาให้แม่หน่อย
บ่าวจืดมากับใครครับ
อยู่ในห้องแม่เด้อ
ว่าไงครับ
เคเค
บ่าว
สวัสดีครับ
เอาสายชาร์จมาให้แม่ด้วย
จืดมากับลำเพยเหรอครับ
งานครับผม
เฮ้ย จากไปละแห้วดังลมลำเพย
มีลำเพ่ย กดอ้อมออกไปทางข้างคุณ โอ้เลิกอยู่ตัวละเอาเอาเอาเส้นรั้วเส้นรั้วใส่กันใส่กัน
ผมใน
อ๋ออ๋อช่วยรู้ช่วยกันช่วยกัน
เอาเอาเอาเสียงดุซอยกันซอยกัน
ห่อนเนาะ ห่อนแห้ง
โอ้มันเอาครับเนี่ย
เฮ้ย
ฝนตกว่ามันเย็น
แต่อยากหัวเนาะ
ใครเนี่ยละ นั่นละเอามองเดียวกันนั่นละเติม เสียงรั้ว
นั่นละเอามาเลยกันนั่นละเพิ่ม
นั่นละเอามองเดียวกันนั่นละกึมเสียงดู ขุดน้ำลงไป
เอาบักจืดขุดอยู่หันซอยกันเอาไหนั่นขึ้นมาสักวันไหแรกกัน
มองจุดคุดอยู่หัน
มองบักจืดขุดอยู่หัน ซอยกันเอาให้แลกขึ้นมาสักก่อน
เอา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 คนละทางเด้อคนละทางเด้อ
เอาเอาเอาคนละทางเด้อคนละทางเด้อ ระวังบักจกถือหัวกันแน่ล่ะ
เอาไหม
ระวังบักจกถือหัวกันแน่ล่ะ
เออ ไอ
ฮอดแล้วฮอดแล้ว
อันนี้แบบมันมัน มันคือเนย
ฮอดแล้วฮอดแล้วเอาลงไปอีกเอาลงไปอีกให้ฮอดตีนไหให้ฮอดตีนไหจะเฮ็ดแค่ค่อยๆซะระวังไหสิแตกเออจะสั่นละเกิบจะสั่นละอันนี้ตีนไหแหมไหใหญ่อยู่ตัวล่ะ
เออเออจังสันละคือจังสันละ
เออเออจังสันละกึมจังสันละ อันเด้ตีนไหก็ได้โอ้ไหใหญ่อยู่ตัวล่ะ
ไหอีหยัง
ไหผี
ไหค่ำ
ว้ายหมอนี่แหมว้ายจะมันสูหยอกกันเนาะค่อยๆยกแล้ว
ทั้งนั้นทั้งนั้นว่าไหคำทั้งนี้ไหผี ผู้หญิงต้องบอกว่าไหคำผู้ชายผู้ชายต้องบอกว่าไหผี
มันทำไม
มันต้องแบ่งกัน
มันกระถึกต้องแล้ว
ถูกต้องแล้ว
หมอนี่แหมว้ายจะมันสูหยอกกันเนาะค่อยๆยกแล้วค่อยๆยก
โอ้ยจะเป็นสุหยอกกันเนาะ
โอ้ยจังแม่นสูหยอกกันเนาะค่อยๆยกเด้อค่อยๆยก
เวลารุ่นนี่เอายกไปพาพุ่นบนนี่ยกไปพาพุ่นไปเทออกเบิ่งดูมันแม่นอีหลีบ่
ยกไปผ่าเด้อ
อ่า เอาเอายกไปพาพุ่นบัดนี้ยกไปพาพุ่น ลองเทออกเบิ่งดูมันแม่นอีหลีอยู่บ่
บ่มันมีเท่าไหร่
มันมีเท่าใดแค่
มันมีเท่าใดแท้ เงินพยาเพิ่นนี่
เอาวางนี่ละวางนี่ละวางใส่ผ้านั่น
เอาวางนี่ละวางนี่ละวางใส่ผ้านั่น
เปิดปากมันออกดูจะดู
เปิดปากให้ออกดูเสียงดู
รังไม่ยังเอามาปิดปากมันหันไปเจอ
ไม่อีหยังเอามาปิดปากมันนั่นฮะเจิด
ไม่ดูพอไม่ดู แมน
ไม่ดู
ไม่ดู
เดี๋ยวก่อนหมดอัน
เอาเอามอนน่ะมา
นั่งเลยนั่งเลย
พ่อเอามอนมันไปเอาไม่เอาไป
นี่ แค่หอดมันใหม่
<laughs> ไปทิ้งแล้ว
เอาไปสู้คนละมือสู้ไปเอา แมนอยู่เอาว่าแล้วบ่เบิ่งดูกูเบิ่งดู
เอาวางเราบอกลูกกูบ้างลูก
เอาออกละบ่เบิ่งดูกูเบิ่งดู
โอ้เงินยังใหม่ๆอยู่ตัวนี้
โอ้ เงินยังใหม่ๆอยู่ตัวนี้
ขนาดสิบกว่าปีละเอาเทลงดำลงรู้ป่ะเนี่ย
ขนาดสิบกว่าปีล่ะเอาเทลงนับเบิ่งดูบาดนี่
อืม เสียงห้องผู้ใด
เสียง เสียงรถพ่วงว่ะ
เสียงห้องผู้ใด
เสียงรถพ่วงเนี่ยนะพี่
นี่เอาเกิมเสียงดูเอาบักเจือจมท้ายพี่
เอาเรื่องเรื่องดู
เอากึมเสียงดู จืดจืดมาโจมท้ายพี่
เมื่อไปสองซองเลยบ่เห็นแก่แก่อะไรเลย
ลงได้ค่อยๆนอนจมท้ายพี่เอาค่อยๆนอนลงได้ค่อยๆนอนลง
เอาค่อยๆนอนลงเด้อค่อยๆนอนลง
หนึ่งยักละ เอานอนลงละเอาเทบานี่เทออกดูมันมีตัวไหนแท้
จังหวะใช่ปะ
จากละ เอาเทออกเบิ่งดูบัดนี่มันมีเท่าใดแท้
ตอนเขาเทศนี่เสือไม่ได้เด้อไม่นี่ก็ว่าไป
จะหมุนยกเอาเอาจุดเอา โอ้
ป้า
อืมใช่ละ
ป้า เงินล้วนล้วน
ไม่นี่
ไม่มันนี่ บ่มีท้องเจือปนเลย
เอาตื่นทั้งหมด
เงินล้วนๆเลย สวดออกมีแต่เงินป๊าดเราคือเงินหลายแต่บัด พอดีละ ได้ซื้อง้วละกู <laughs> ซื้อง้ว
งัว ถือก็ท่องแล้วเสมอเลย
ซื้อง้วมาเลี้ยงตัว
ท่องเลยค่ะห้าหมื่นครึ่งเลยเด้
ถือ
ตั้งแต่คือทอนหกหมื่นหมดเลยท่องเลย เรียบร้อยเลย บนหาเฝ้าขาย
ผ่านไปครับ
หนึ่งซีน
หนึ่งซีน
มีอีกซีนสนุกสนานอีก
ครับยังมีซีนอีกหนึ่งซีนสนุกสนานว่าไงครับทางนี้สองหนุ่มสาวไปเที่ยวไหนกันมา
ไม่ได้ไปครับ
ฮัลโหล
อ๋อ
มาขี่รถเล่นครับ
ขี่รถเล่นขี่รถซ้อนกัน
เขาเรียกว่าขี่รถกินลมชมวิว ระวังเด้อคำคำกลางคืน มันเหมือนมันอันตราย อืม
มันเป็นอันตรายบ่สมัย
อันตรายเนี่ย
ข่าวโจรเนี่ย
ฮะ
สมัยนี้ชีวิไลอันเซนเอ่อเซกา
มีโจรบ่
มีโจร
เอา
โจรปล้นอะไรขี่รถไป
โจรปุ้น
เออขี่รถไปแล้วขี่รถมาแล้วก็ปล้นเอาเลยจังซี่แหม
ห่วยระวังเด้อระวังเด้อ
ชีวิไล อันนี้ทางไปทางหัวเรื่องนี่ก็มี
โอ้ ข่อยนี่อันตรายด้วยสัน
แม่นเมษา ขับรถยังมื้อคืน
ขับรถย่ำคืนผู้เดียวนี่ระวังเลยนี่
ไม่ยังหลักเริ่ม
เสียงนั้นหรอเกิมเสียงไอ้แตกแล้วพ่อใหญ่สาว่ามันพอดตัวหัน
หันคนบอกเด้อ
นะขอจัด
ผ่านไปหนึ่งซีนครับ เดี๋ยวเจอกันอีกรอบหนึ่งในซีนที่สอง พ่อละตัวหัน ไม่ได้ไปหาซิปาบ่เจิด
บ่ครับ ไปงานครับ
บ่ คือบ่ไป
ไป ว่าสิไปเร็วๆ
บ่ไปแข่งน้ำกันเว้ย
กดออกไปทางข้าง
มื้อเช้านี่ก็
มาก่อนหลุมมันยาวไปทางไหนเกิดโอ้
คั่วปลาอยู่เลย วื้อใส่โอ้ มันมันเป็นปลาตาบอด มันสวบบทอีก นี่มันคือกี่ไร่แท้สะดอก
หลุมมันยาวไปทางไหน
เสียงมันห้องขึ้นมาเลย คันกูเก่งกูตายแต่โดนแล้ว <laughs> แม่นก็มันได้
พอแล้วบ่
ได้หาเก็บสองแต้มแล้วครับ
โอ้สองแต้มแล้วเว้ย
อ้อมอ้อมไปทางขางมัน เอาไหนี่ขึ้นมาก่อน หลุมมันยาวไปทางไหนเกิด
ไปทางคุณพอ
โอ้มาทางพี่วัตีค่อยๆเด้อบัด
แมน
ค่อยๆค่อยๆใจเย็นขอเรียงแป๊บนึง พ่อใหญ่สานี่สุดยอด